ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เจ้ากำลังจะบอกว่าการฝึกฝนของพวกเราง่ายดายเกินไป แล้วมันก็ทำให้เจ้าเสียเวลาอย่างนั้นหรือ ชายชรากล่าวถามด้วยสีหน้าประหลาดใจเมื่อครู่เขาได้เห็นการต่อสู้ของเฉินเซี่ยงแล้วและเขารู้ว่าความแข็งแกร่งเฉินเซี่ยงหาใช่ธรรมดาไม่ใช่ เฉินเซี่ยงกล่าวตอบมันแทบไม่มีการส่งเสริมต่อข้าเลยจริงๆหลายคนต่างนิ่งเงียบเพราะรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งมากทางด้านกู่ชิงเทียนเมื่อได้เห็นเนื้อหาการฝึกฝนก็ถึงกับหน้าถอดสีในทันทีแม้เขามีความแข็งแกร่งสักเพียงใดแต่การเป็นรุ่นเยาว์แห่งตระกูลชั้นสูงล้วนเติบโตมาด้วยความสุขสบายสำหรับความยากลำบากอาจมีพบเจอมาบ้างแต่เรื่องการทนสมานจากความเจ็บปวดพวกเขาไม่เคยได้พบเจอมาเลย แต่เฉินเซี่ยงกำลังคิดว่าความเจ็บปวดทรมานเหล่านี้ไม่ได้ระคายผิวของเขาแม้แต่น้อย วิธีการฝึกฝนเหล่านี้เป็นการฝึกจิตให้กล้าแกร่งมันเป็นหลักการสำคัญของทักษะเทพหกวิถีที่จะส่งเสริมความแข็งแกร่ง มันช่วยให้ร่างกายกล้าแกร่งขึ้นได้แน่นอนว่าการฝึกฝนต้องใช้ความอดทนสูงชายชรากล่าว ข้าคิดว่าจิตของข้ากล้าแกร่งมากพอ เพราะการฝึกฝนเหล่านี้ข้าผ่านมันมานักต่อนักแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวเขาเคยพบเจอความทรมานที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว ดังนั้นในสายตาเขาจึงไม่ถือเป็นสิ่งใด ชายชราได้ยินเข้าก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเขานึกตรองอยู่ครู่ครั้นจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าลองเข้าร่วมการฝึกฝนดูก่อนหากเจ้ายังคิดว่ามันไม่ส่งเสริมต่อเจ้าก็ให้ไปเข้ารับการทดสอบเพื่อเป็นสาวกสายในตราบใดที่เจ้าเข้าสู่นิกายสายนี้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องฝึกฝนด้วยขั้นตอนเหล่านี้ เข้า เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงมาที่นิกายเต๋าต้นกำเนิดเพื่อหาที่ปลอดภัยและผู้สนับสนุนเท่านั้นเพราะเขารู้มาว่านิกายเต๋าต้นกำเนิดให้การสนับสนุนสาวกเป็นอย่างดี เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็เข้ามาถึงกลางภูเขาชายชราได้นำพามายังถ้ำขนาดใหญ่ด้านในมีเพียงสาวกนิกายชั้นนอกอาศัยอยู่เท่านั้น ถ้ำแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาต้นกำเนิดภายในนั้นมีสถานที่กว้างขวางพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสามารถรองรับการบ่มเพาะของผู้คนได้เป็นจำนวนมาก ตอนนี้พวกเจ้าเลือกที่พักอาศัยได้ตามสบาย อ้อสำหรับหญิงสาวจะต้องพักอาศัยอยู่กับหญิงสาวด้วยกันเท่านั้นชายชรากล่าวพรุ่งนี้เช้าพวกเจ้าต้องไปที่บ่มเพลิงต้นกำเนิดและวันถัดไปพวกเจ้าต้องเข้าสู่ด่านอสุนีบาตต้นกำเนิด ในทุกครั้งการฝึกฝนจะมีการตรวจสอบรายชื่อหากว่าใครขาดหายไปจะต้องถูกลงโทษ เฉินเซี่ยงมองหาถ้ำที่พักก่อนจะเข้าพักผ่อนในทันทีเป็นเพราะเขาเพิ่งผ่านการต่อสู้อันดุเดือด จึงทำให้มีอาการเหนื่อยล้า ข้าต้องเข้าสู่นิกายสายในให้ได้เร็วที่สุด จากนั้นข้าจะสืบหาข่าวท่านพ่อของหลินซีหลงหากได้พบเจอกับท่านพ่อของนางบางทีอาจได้รับรู้เรื่องของเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์มากขึ้นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมนิกายเต๋าต้นกำเนิด นอกจากนี้เขายังต้องการสืบหาเม็ดยาที่ช่วยส่งเสริมการทะลวงระดับสู่ขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณเนื่องจากเขารู้มาว่าผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตตรีเทวะเร้นลับระดับสูงจะทะลวงระดับสู่ขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณได้ยากมากและสาวกนิกายเต๋าต้นกำเนิดชั้นนอกก็เป็นขอบเขตตรีเทวะเร้นลับระดับสูงเสียส่วนใหญ่ ตราบใดที่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณก็จะมีคุณสมบัติต่อการทดสอบเข้าเป็นสาวกสายตรงและเมื่อผ่านการทดสอบจะได้รับการฝึกฝนทักษะเทพหกวิถีในเนื้อหาที่ลึกซึ้งกว่าเดิมและยังได้รับการส่งเสริมทางทรัพยากรจำนวนมาก เช้าวันรุ่งขึ้นเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆไปเข้าแถวรวมตัวกัน สาวกใหม่มีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนส่วนใหญ่เป็นรุ่นเยาว์จากตระกูลชั้นสูงยามนี้เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆได้เดินทางเข้าสู่บ่อเพลิงต้นกำเนิดก่อนจะลงไปแช่ตัวอยู่ในนั้น การฝึกฝนไม่อนุญาตให้ใช้พลังเต๋าเพื่อป้องกันร่างกาย แม้จะรู้สึกเจ็บปวดมากเพียงใดแต่มันไม่ทำให้พวกเจ้าถึงกับตกตายข้ารับหน้าที่คอยสังเกตพวกเจ้าชายวัยกลางคนผู้ควบคุมการฝึกฝนกล่าวขึ้นเขามีหลักฐานพลังในเทวะหกจิตวิญญาณย่อมไม่อ่อนแออย่างแน่นอน เพียงเริ่มการแช่ตัวได้ไม่นานนักหลายคนก็เริ่มส่งเสียงร้องจากความเจ็บปวดขึ้นมาแล้ว แม้บางคนสามารถอดทนความเจ็บปวดโดยไม่ส่งเสียงร้องได้แต่สีหน้าก็เผยให้เห็นความเจ็บปวดทรมานอย่างชัดเจน กู่ชิงเทียนมีร่างกายที่แข็งแกร่งสามารถกล่าวได้ว่าร่างกายของแข็งแกร่งกว่าหลายๆคนที่อยู่ที่นี่แต่ถึงกระนั้นใบหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำอย่างช้าๆมู่หลงจินถึงกับครวญเสียงต่ำออกมากล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขาสั่นกระตุกครั้งแล้วครั้งเล่าในขณะที่เขาคิดจะกระโดดขึ้นจากบ่อชายวัยกลางคนที่เฝ้าสังเกตก็ได้ใช้อำนาจพลังกดเขาจมลงไปในบ่อเพลิงอย่างฉับพลันและเมื่อโผล่พรวดขึ้นมาอีกครั้งเขาก็ร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดอย่างอดกลั้นไม่ได้ ทางด้านกู่ชิงเทียนเริ่มส่งเสียงตะโกนแล้วเช่นกันแน่นอนว่าการส่งเสียงร้องในบ่อเพลิงแห่งนี้ไม่ถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายแต่อย่างใดเพราะนอกเหนือจากเฉินเซี่ยงแล้วคนอื่นๆล้วนส่งเสียงร้องกันระงม ก่อนหน้านี้กู่ชิงเทียนและคนอื่นๆต่างคิดว่าเฉินเซี่ยงพูดอวดอ้างเกินความจริงแต่ตอนนี้พวกเขาตระหนักชัดแล้วว่าเฉินเซี่ยงมีจิตใจที่กล้าแกร่งอย่างไรเพราะเขาอดทนต่อความเจ็บปวดเหล่านี้ได้จริงๆสีหน้าของเขายังนิ่งเฉยและไม่ส่งเสียงร้องออกมาสักแอเดียว ชายวัยกลางคนมองเห็นการแสดงออกของเฉินเซี่ยงก็ต้องประหลาดใจเขาทำการตรวจสอบร่างกายของเฉินเซี่ยงหลายครั้งแต่กลับไม่พบว่าเฉินเซี่ยงปล่อยพลังเต๋าออกมาเพื่อต้านทานความเจ็บปวดขณะที่คนอื่นๆมีการปลดปล่อยพลังเต๋าเพื่อใช้ต้านทานความเจ็บปวดกันบ้างแล้ว แต่ถึงกระนั้นบ่อเพลิงต้นกำเนิดมีข่ายพลังรูปแบบพิเศษติดตั้งไว้มันสามารถดูดซับพลังเต๋าที่ปลดปล่อยออกมาในอย่างฉับพลัน หากใครทนไม่ไหวให้บอกกับข้าหลังจากนั้นจะสามารถเก็บข้าวของออกจากนิกายได้ทันทีพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้สึกอับอายเพราะสมควรรู้ดีว่าแต่ละปีมีสาวกหลายคนขอถอนตัวออกจากนิกายเนื่องจากทนความตรากตรำจากการฝึกฝนไม่ไหวชายวัยกลางคนกล่าวการฝึกฝนอันหฤโหดเป็นเพียงช่วงเริ่มต้นเท่านั้นหากมีความแข็งแกร่งมากพอ ก็สามารถเข้าทดสอบเป็นสาวกสายในได้แน่นอนว่าสาวกสายในไม่จำเป็นต้องทำการฝึกฝนในขั้นตอนเหล่านี้อีกต่อไป แต่ แต่ถ้าใครต้องการผ่านการทดสอบเป็นสาวกสายในก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ผ่านการฝึกฝนเหล่านี้ ต้องบอกเลยว่าการทดสอบสาวกสายในมีสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเป็นการแช่ตัวในบ่อเพลิงต้นกำเนิดที่มีความรุนแรงกว่าที่นี่เป็นเวลาหนึ่งวันเมื่อทนต่อมันได้ก็จะผ่านการทดสอบขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองจะต้องเข้าไปในด่านอสุนีบาตต้นกำเนิดเป็นเวลาหนึ่งวันแน่นอนว่ามันรุนแรงยิ่งกว่าด่านอสุนีบาตต้นกำเนิดของที่นี่ ขั้นตอนที่สามจะถือว่าผ่อนคลายมากกว่ามันเป็นการทดสอบจิตจากสภาวะการต่างๆแต่จะว่าง่ายดายก็ไม่เชิงสักทีเดียวแม้ว่าไม่มีความเจ็บปวดแต่มันมีความยากอยู่ในตัวมันเองมีหลายคนที่ผ่านขั้นตอนที่สองแต่ไม่สามารถผ่านขั้นตอนที่สามไปได้ เฉินเซี่ยงที่นิ่งเงียบมาตลอดจึงกล่าวถามขึ้นทันทีว่าหากว่าผ่านขั้นตอนที่สามได้ก็จะเป็นสาวกสายในใช่หรือไม่ ชายวัยกลางคนพยักหน้าใช่แล้วการทดสอบจะเปิดลงทะเบียนทุกๆสามเดือนเพื่อรวบรวมคนเพราะจะต้องทำการทดสอบเป็นกลุ่มเหมือนกับที่ทุกคนกำลังแช่ตัวอยู่ในตอนนี้แม้ว่ามีโอกาสตกตายแต่ทางเรามีการเฝ้าสังเกตและจะไม่ปล่อยให้ใครตกตาย แล้วการทดสอบจะเปิดลงทะเบียนอีกครั้งเมื่อไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างหน้าตาเฉยขณะที่คนอื่นๆแสดงสีหน้าบูดเบี้ยวพลางร้องตะโกนและการที่เขาแสดงออกเช่นนี้มันก็ทำให้หลายคนเริ่มคิดว่าเขามีวิธีการโกงอยู่เป็นแน่แท้ อีกสิบวันข้างหน้ามันจะตรงกับช่วงเวลาพักผ่อนของพวกเจ้าทุกคน ดังนั้นเจ้าสามารถเข้ารับการทดสอบได้ชายวัยกลางคนรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงค่อนข้างผิดปกติเขาคิดว่าหากเป็นตนเองที่ลงไปแช่ในบ่อเพลิงอย่างน้อยๆต้องมีอาการกัดฟันขึ้นมาบ้างแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าเนิบๆก่อนจะปิดตาลงปัจจุบันเขาไม่ได้อดทนต่ออะไรเลยด้วยซ้ำเพราะอำนาจพลังเปลวเพลิงที่แผดเผาไม่อาจกระตุ้นความเจ็บปวดทางร่างกายของเขาได้ ผ่านไปหนึ่งวันแม้ทุกคนจะรู้สึกทรมานแทบขาดใจแต่ไม่มีใครหมดสติลงและเมื่อได้ยินชายวัยกลางบอกว่าได้เวลาพักครึ่งชั่วยามทุกคนต่างเผ่นพรวดออกจากบ่อเพลิงดูเหมือนกบที่กระโดดออกจากกระชังยังไงอย่างนั้น บ่อเพลิงแห่งนี้เป็นสถานที่ฝึกฝนของผู้ชายส่วนหญิงสาวได้มีการจำแนกสถานที่เอาไว้แต่เป็นการฝึกฝนในรูปแบบเดียวกันและความเจ็บปวดทรมานก็อยู่ในระดับเดียวกัน เหตุผลที่ทำให้นิกายเต๋าตำเนิดมีความแข็งแกร่งก็เป็นเพราะการวางหลักฐานของสาวกอย่างพวกเจ้าหวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจถึงความหวังดีของพวกเราชายวัยกลางคนกล่าวด้วยรอยยิ้มตอนนี้พวกเจ้าพักผ่อนไปก่อนเมื่อครบกำหนดให้ไปรวมตัวกันที่ด่านอสุนีบาตต้นกำเนิดครั้งนี้จะเป็นความเจ็บปวดที่แตกต่างไปจากเดิม ยามนี้หลายคนนึกสาปแช่งในใจนอกเหนือจากเฉินเซี่ยงแล้วทุกคนล้วนมีความคิดที่จะถอนตัวออกจากนิกายแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องอดทนต่อไปมันเป็นเพราะเกียรติศักดิ์ที่ค้ำคอเอาไว้หากว่าใครขอถอนตัวออกไปก่อนก็จะต้องถูกคนอื่นๆหัวเราะเยาะเป็นแน่แท้ เมื่อมาถึงเขตด่านอสุนีบาตเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆพลันได้ยินเสียงกรีดร้องจากความเจ็บปวดอันโหยหวนซึ่งมันเป็นเสียงของหญิงสาว หลังจากได้ยินเช่นนั้นหลายคนก็ถึงกับขนลุกชูชั่นด้วยอาการเสียวสันหลังวาบก่อนหน้านี้ทุกคนได้พักผ่อนเป็นเวลาครึ่งชั่วยามเพื่อคลายความเจ็บปวดให้หายไปสำหรับการที่ทุกคนมาเข้ารับการฝึกฝนเช่นนี้ย่อมหมายความว่าพวกเขายังมีกำลังใจที่ดีอยู่ แต่เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนความรู้สึกเจ็บปวดที่เพิ่งเลือนหายไป จึงได้ย้อนกลับมาเล่นงานจิตใจของพวกเขาอีกครั้ง เมื่อเข้ามาในเขตด่านอสุนีบาตหลายคนจึงมองเห็นสายอสุนีบาตฟาดผ่าเป็นระยะระยะพร้อมกับมีเสียงดังอึกทึกอยู่ทุกขณะสิ่งนี้ทำให้หลายคนเริ่มใจคอไม่สู้ดี พวกหญิงสาวกรีดร้องออกมาราวกับว่าจะตายเสียให้ได้ กู่ชิงเทียนพึมพำออกอย่างอดไม่ได้ ฮ่าฮ่าเมื่อถึงคราวของพวกเจ้าข้ารับรองเลยว่าพวกเจ้าจะร้องตะโกนเสียงดังจนไม่ได้ยินเสียงร้องของพวกนางอีกเลย ชายวัยกลางคนหัวเราะขึ้นเตรียมจิตใจให้พร้อมกฎเกณฑ์เหมือนกับครั้งก่อนนั่นคือไม่อนุญาตให้ใช้พลังเต๋าต้านทาน ทุกคนมายืนอยู่ริมขอบของโถงกว้างและยังไม่มีผู้ใดกล้าก้าวเท้าเข้าไปเพราะพวกเขาตระหนักได้ว่าจะต้องพบเจอความเจ็บปวดทรมานในทันทีที่ฝ่าเท้าเหยียบย่าง เข้าไปได้แล้วยืนเกะกะอยู่ได้ กู่ชิงเทียนยกฝ่าเท้ายันก้นของมู่หลงหลิงทันทีนั้นหลายคนจึงได้เห็นว่าสายอสุนีบาตคลั่งจำนวนนับไม่ถ้วนฟาดผ่าลงมายังมู่หลงหลิงอย่างฉับพลัน มู่หลงหลิงร้องตะโกนราวกับหมูถูกเชือดเขาล้มลงนอนชักตาตั้งขณะที่ยังคงตะโกนร้องสุดเสียงจนลำคอแทบแตกเสียให้ได้ เห็นเช่นเช่นนั้นกู่ชิงเทียนก็แทบหัวเราะออกมาเสียเดี๋ยวนั้นแต่ก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าตนเองและคนอื่นๆจะต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกัน มู่หลงหลิงสาปแช่งอย่างแค้นเคืองก่อนจะส่งเสียงร้องโหยหวนต่อไป ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงจึงได้เดินเข้าไปในโถงกว้างครั้นจึงปรากฏสายอสุนีบาตจำนวนมากฟาดผ่าเข้าที่ร่างกายก่อให้เกิดเสียงดังเปรี้ยงปร้างอื้ออึง เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วขึ้นทันทีเพราะมันทำให้รู้สึกเจ็บปวดอยู่เล็กน้อยแต่เขายังสามารถอดทนต่อมันได้ยามนี้เขาเดินไปตรงมุมของโถงกว้างก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งหลับตาและปล่อยให้สายอสุนีบาตฟาดผ่าร่างกายต่อไป ข้าจะส่งทุกคนเข้าไปเอง กล่าวจบชายวัยกลางคนจึงได้ปะทุอำนาจพลังผลักดันสาวกทุกคนเข้าไปในโถงกว้างหลังจากนั้นไม่นานโถงกว้างแห่งนี้จึงกลายเป็นดั่งโรงเชือดหมูเพราะทุกคนต่างร้องโหยหวนกันสุดเสียง ท้ายที่สุดการฝึกฝนของวันนี้จึงได้สิ้นสุดลงปัจจุบันทุกคนที่อยู่ในด่านอสุนีบาตต้นกำเนิดต่างมีร่างกายไม่เกรียมขณะที่โชยควันคละคลุ้งแน่ละว่าเฉินเซี่ยงก็มีสภาพไม่ต่างไปจากคนอื่นๆเพียงแต่เขาเป็นผู้เดียวที่สามารถลุกเดินออกมาได้ ส่วนคนอื่นๆต่างหมอบคลานกระเสือกกระสนพลางร้องโอดโอย พวกเจ้ามีเวลาพักสองชั่วยามส่วนแปดวันหลังจากนี้พวกเจ้าต้องทำการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ชายวัยกลางคนกล่าวขึ้นเมื่อเขามองเห็นเหล่าสาวกกำลังร้องครวญครางอยู่ก็ต้องหัวเราะขึ้นทันที ในช่วงแปดวันของการฝึกฝนพวกเขาได้ทำการฝึกฝนสลับไปมาระหว่างด่านอสุนีบาตอัคคีและด่านวารีเยือกแข็งขณะที่มีสองคนขอถอนตัวออกไปซึ่งทุกคนต่างเคารพการตัดสินใจของสองคนนั้นเพราะตระหนักดีว่ามันโหดร้ายเพียงใดและไม่มีใครรู้เลยว่าตนเองจะสามารถอดทนไปได้นานสักแค่ไหน ในทุกๆเดือนพวกเขาจะต้องทำการฝึกฝนในลักษณะนี้สิบวันส่วนเวลาที่เหลือยี่สิบวันสามารถพักผ่อนหรือจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างอิสระแต่ถึงกระนั้นทุกคนล้วนรู้สึกใจคอไม่ดีนักเพราะหลังจากผ่านพ้นยี่สิบวันพวกเขาจะต้องทำการฝึกฝนอันหฤโหดนี้อีกครั้ง เฉินเซี่ยงข้าถามจริงๆเถอะว่าต้องทำอย่างไรถึงจะอดทนต่อความเจ็บปวดได้อย่างเจ้า กู่ชิงเทียนนึกสงสัยจนทนไม่ไหว ในที่สุดเขาก็ต้องเดินมาสอบถามกับเฉินเซี่ยง หากท่านฝึกฝนด้วยหลักการของนิกายชั้นนอกสักพันปีท่านก็จะอดทนต่อความเจ็บปวดเหล่านี้ได้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นต้องทราบด้วยว่าว่าเขาพบเจอความเจ็บปวดทรมานมานับไม่ถ้วนยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นความเจ็บปวดทรมานสารพัดรูปแบบ ตั้งพันปีเชียวหรือ กู่ชิงเทียนถึงกับตัวสั่นหรือว่าเจ้าผ่านความเจ็บปวดมามากกว่าพันปีแล้ว ก็ทำนองนั้น เฉินเซี่ยงพยักหน้าไม่มีอะไรมากมันเป็นเพราะข้าเกิดมาด้วยความยากไร้และเพื่อให้ได้มาซึ่งความแข็งแกร่งข้าจำเป็นต้องฝึกฝนร่างกายให้กล้าแกร่ง ข้าไม่เชื่อ หากเจ้าเป็นคนยากไร้จริงๆแล้วเจ้าจะครอบครองทักษะอันทรงพลังเช่นนั้นได้อย่างไร กระทั่งศิษย์เอกนิกายมังกรครามยังไม่มีพลังเต๋ามังกรที่น่ากลัวเหมือนกับเจ้ากู่ชิงเทียนเม้มริมฝีปาก นี่คือสิ่งตอบแทนจากการผ่านช่วงเวลาที่สุดแสนยากลำบากเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านต้องทนทุกข์ทรมานอีกมากมายจึงจะได้เรียนรู้วิธีการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเองและการรวบรวมผลึกเต๋าจำนวนมหาศาลก็เป็นเช่นเดียวกัน เจ้ากำลังจะเข้ารับการทดสอบสาวกสายในไม่ใช่หรือ ผู้ควบคุมการฝึกฝนบอกว่าการทดสอบมีความรุนแรงยิ่งกว่าการฝึกฝนตั้งหลายเท่ากู่ชิงเทียนไม่เชื่อในถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฉินเซี่ยงมีความลึกลับและพยายามปิดบังความจริงเอาไว้ แน่นอนว่าข้าจะไป เฉินเซี่ยงหากไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ข้าจะกลับมาที่นี่ สำหรับการฝึกฝนของนิกายชั้นนอกหลายคนคิดว่ามันเป็นการฝึกฝนอันหฤโหดอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเหล่ารุ่นเยาว์จากตระกูลชั้นสูงที่ไม่เคยพบเจอความยากลำบากมาก่อนเลย เฉินเซี่ยงพักตัวอยู่ครู่จนมีสภาพเกือบสมบูรณ์แล้วหลังจากนั้นเขาจึงกลับไปที่ห้องพักของตนเอง ต้องปรับสภาพร่างกายอีกหนึ่งวันจากนั้นข้าจะเข้ารับการทดสอบสาวกสายใน เฉินเซี่ยงรู้มาจากผู้ควบคุมการฝึกฝนแล้วว่าขั้นตอนการทดสอบเป็นอย่างไรบ้างและการได้เป็นสาวกสายในก็ไม่จำเป็นต้องทำการฝึกฝนอันหฤโหดอีกต่อไป หลังจากพักผ่อนเป็นเวลาหนึ่งวันเฉินเซี่ยงจึงได้ทำการลงทะเบียนทดสอบปัจจุบันมีหลายคนมาทำการลงทะเบียนเช่นกันเขาสังเกตได้ว่ามีสาวกที่เป็นรุ่นเยาว์จากตระกูลชั้นสูงหลายคนแต่ดูเหมือนว่าความเย่อหยิ่งตามแบบฉบับของลูกหลานชนชั้นสูงได้ถูกขัดเกลาจนเลือนหายไปด้วยการฝึกฝนส่งผลให้พวกเขาเหล่านั้นไม่หลงเหลือความเย่อหยิ่งอวดตนใดๆอีก หลังจากลงทะเบียนเสร็จสิ้นทุกคนก็มองเฉินเซี่ยงด้วยสายตาแปลกๆเพราะส่วนใหญ่มักเป็นสาวกในรุ่นก่อนๆบางคนได้เข้าร่วมการทดสอบและล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งซึ่งพวกเขารู้มาว่าเฉินเซี่ยงเพิ่งเข้าเป็นสาวกชั้นนอกได้ไม่กี่สิบวันเท่านั้น ดังนั้นการเข้าร่วมนิกายเพียงไม่กี่วันแต่กลับเข้ารับการทดสอบเช่นนี้ย่อมทำให้หลายคนต้องประหลาดใจ เดิมทีมีหลายคนต้องการเข้าร่วมนิกายสายในโดยเร็วที่สุดเช่นกันแต่หลังจากผ่านการฝึกฝนที่โหดร้ายทารุณได้สิบวันหลายคนก็ต้องล้มเลิกความคิด มันเป็นเพราะหลายคนรู้ดีว่าการทดสอบมีความเลวร้ายยิ่งกว่าการฝึกฝนหลายเท่า หลังจากทำการรายงานตัวทุกๆคนก็ถูกนำพาเข้าไปในถ้ำที่มีบ่อเพลิงต้นกำเนิดระหว่างที่พวกเขาเริ่มเดินเข้าไปใกล้ทุกคนจึงได้สัมผัสถึงคลื่นความร้อนที่รุนแรง เฉินเซี่ยงและผู้เข้าร่วมการทดสอบคนอื่นกระโดดลงไปแช่ตัวในบ่อเพลิงแต่หลายคนอดทนได้ไม่ถึงครึ่งชั่วยามก็ต้องกระโดดขึ้นมาขอถอนตัว ส่วนคนอื่นๆที่ยังทนได้ก็เริ่มส่งเสียงร้องออกมา ผ่านไปหนึ่งวันจากเดิมที่มีหลายร้อยคนเหลือเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้นทั้งหมดนี้คือผู้ที่ผ่านการทดสอบขั้นตอนที่หนึ่ง การทดสอบไม่ใช่เล่นๆเลยทีเดียวกระทั่งข้าเองยังรู้สึกทรมานเอาเรื่อง ในครั้งที่แช่ตัวในบ่อเพลิงต้นกำเนิดเฉินเซี่ยงได้ขับเคลื่อนทักษะกายสวรรค์ช่วยระงับความรู้สึกเจ็บปวดซึ่งมันเป็นการขับเคลื่อนทักษะด้วยพละกำลังทางกายเนื้อจึงทำให้สามารถใช้งานได้และคลายความเจ็บปวดได้พอสมควร การทดสอบขั้นตอนที่สองเป็นการเข้าสู่ด่านอสุนีบาตต้นกำเนิดหากจะเทียบการบ่อเพลิงต้นกำเนิดก็ถือว่าน่ากลัวยิ่งกว่าและเมื่อเริ่มการทดสอบได้เพียงไม่นานหลายคนจึงถอนตัวออกจากการทดสอบไป ท้ายที่สุดผู้ที่ผ่านการทดสอบขั้นตอนที่สองมีเพียงสิบคนเท่านั้น ขั้นตอนที่สองถือว่าหนักเอาเรื่องแต่ยังดีที่สามารถทนมาได้ ในระหว่างการทดสอบเฉินเซี่ยงเกือบทนไม่ได้และคิดจะถอนตัวแล้วเหมือนกันแต่เขาก็กัดฟันทนจนผ่านมาได้ในที่สุด ยามนี้ทุกคนมีเวลาพักสองชั่วยามก่อนจะเริ่มการทดสอบขั้นตอนสุดท้าย หลังจากผ่านพ้นการทดสอบทั้งสองขั้นตอน จึงทำให้สภาพจิตใจของทุกคนได้รับผลกระทบที่รุนแรงกระทั่งเฉินเซี่ยงยังสูญเสียกำลังใจไปไม่น้อยและเขากำลังคิดว่าช่วงเวลาพักฟื้นสองชั่วยามถือว่าน้อยเกินไป เมื่อครบกำหนดสองชั่วยามการทดสอบขั้นตอนที่สามจึงเริ่มขึ้นโดยที่ทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัวขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังหลับตาพักฟื้นตัวพลันได้กลิ่นคาวเลือดโชยมาและเมื่อลืมตาขึ้นจึงพบว่าตนเองอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าอันเต็มไปด้วยศพเกลื่อนกลาดและศพที่นอนตายก็คือครอบครัวมิตรสหายและคนรักของเขาทั้งหมดล้วนเป็นบุคคลที่เขาคุ้นเคย ทันทีที่ได้เห็นเช่นนั้นจิตใจของเขาก็แทบแตกสลายในฉับพลัน แต่แล้วเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าตนเองกำลังทำการทดสอบอยู่ ดังนั้นเขาจึงสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกสติตั้งมั่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ